ที่จังหวัดพัทลุงนะคะเกิดเหตุนะคะเป็นอุบัติเหตุค่ะของชายวัยอายุเพียง 50 ปีนะคะตกลงในถังโม้ปูนขนาดใหญ่ค่ะเขาบอกว่ารอดหวุดหวิดนะคะเพราะว่าเกือบที่จะถูกบดค่ะแต่โชคดีที่ว่ามีคนวิ่งไปปิดสวิตช์ได้ทันค่ะ เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะพันตำรวจตรีประดิษฐ์ขุนทองสารวัตรเวรสภ.ป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการรับแจ้งจากพลเมืองดีค่ะว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะคนตกลงไปในถังโม้ปูนขนาดใหญ่บริเวณบริษัทแสงเจริญคอนกรีตนะคะเป็น อยู่หมู่ที่ 8 นะคะตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนค่ะหลังจากที่ได้มีการรับแจ้งค่ะจึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะในที่เกิดเหตุค่ะก็เป็นบริษัทแสงเจริญคอนกรีตหมึกนะคะ 2022 จำกัดค่ะบริเวณตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นแพลนปูนค่ะอยู่ตรงถังโม้ปูนเจ้าหน้าที่พบกับนายประสานเอียดวงอายุ 50 ปีเป็นคนงานค่ะตกลงไปอยู่ในถังโม้ปูนโดยถูกอัดติดกับเหล็กภายในถังนะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะจะมีการนำอุปกรณ์นะคะมาเปิดฝาโม่เพื่อที่จะเพิ่มอากาศภายในถังแล้วก็นำสว่านสกัดปูนค่ะมาตรงจุดที่นายประสานตกลงไปก่อนจะตัดถางนะคะดันปูนออกแล้วก็นำร่างของนายประสานค่ะออกมาได้อย่างปลอดภัยใช้ระยะเวลาไปเกือบ1ชั่วโมงค่ะ
โดยพบว่านายประสานครับมีบาดแผลตรงแขนซ้ายที่ถูกอัดบดกับเครื่องโม้ปูนจนกระดูกโผล่ออกมา เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนนำตัวนายประสานลงมาแล้วนำส่งโรงพยาบาลป่าบอนเพื่อให้แพทย์ช่วยเหลือต่อไป จากการสอบถามนายหิศดินเกลี้ยงจันทร์อายุ 21 ปี เพื่อนคนงานด้วยกันทราบว่า ก่อนเกิดเหตุขณะที่กำลังเปิดสวิตช์เครื่องโม่ได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากข้างบน ตนจึงรีบปิดสวิตช์เครื่องแล้ววิ่งไปดู พบว่านายประสานตกลงไปอยู่ในถังถูกบดอัดติดภายใน ก่อนประสานเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือดังกล่าวครับ